สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปีนี้นะคะกรมอนามัยได้คัดเลือกให้สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อม
ได้รางวัลชนะเลิศหน่วยงานคุณธรรม
เราจะไปถามกันนะคะว่าเจ้าหน้าที่รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ กับการที่ได้รับรางวัลนี้ตามกันเลยค่ะ
ครับผม
เราจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องทุกปีนะครับ
ค่ะแล้วดีใจมากนะคะที่มีกิจกรรมที่หลากหลายและเยอะมากนะคะและนี้เราก็จะได้มีส่วนร่วมให้กับเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้นค่ะ
แล้วอยากรู้ไหมคะว่าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างค่ะ เราไปชมกันเลย
สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมได้ตั้งคณะกรรมการแกนนำขับเคลื่อนการดำเนินงานคุณธรรม ธรรมาภิบาล โดยมีการจัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นเจ้าหน้าที่ เพื่อค้นหาสิ่งที่อยากพัฒนา กิจกรรมที่ต้องมี ข้อเสนอแนะในการยกระดับงาน แล้วนำมาวิเคราะห์ SWOT จนกระทั่งได้เป็น 1 แผนงาน 12 กิจกรรมย่อย ภายใต้ผลงาน สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมองค์กรคุณธรรม รู้รักสามัคคี เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในหน่วยงานโดยทุกคนมีส่วนร่วม และได้ประกาศเจตจำนงในการสร้างสังคมไทย เป็นสังคมคุณธรรม ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. มีความพอเพียง ดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง มีเหตุผล ใช้ความรู้ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ มีความพอประมาณ พอดี ไม่เบียดเบียนตนเองสังคมและสิ่งแวดล้อม 2. มีวินัยยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตน ทั้งต่อตนเอง องค์กรและสังคม ปฏิบัติตามจริยธรรม จรรยาบรรณและเคารพกฎหมาย 3. มีความสุจริต ซื่อสัตย์ ซื่อตรง ยืนหยัดในการรักษาความจริง ความถูกต้อง ความเป็นธรรม กล้าปฏิเสธการกระทำที่ไม่ถูกต้อง 4. มีจิตอาสา ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะ รักและสามัคคีเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่น สังคมและประเทศชาติ เอื้ออาทรต่อบุคคลอื่นอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย 5. มีความกตัญญู รู้คุณ ระลึกคุณของบิดามารดา ผู้มีพระคุณ และปฏิบัติตนตอบแทนบิดามารดา และผู้มีพระคุณ ทุกกิจกรรมของหน่วยงานยึดหลักประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลักการสำคัญ สอดคล้องกับหลักคุณธรรมที่ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน มีการสอบถามและร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหาเป็นประจำทุกเดือน โดยสามารถปรึกษาหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาได้ตลอดเวลา สำหรับสิ่งที่ต้องการพัฒนาปัญหาที่อยากแก้คือ ลดความเครียดในการทำงาน มุ่งเน้นการสร้างบรรยากาศให้บุคลากรมีความสุขในการปฏิบัติงาน ทำให้สถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน มีชีวิตชีวาเกิดความรักความผูกพันในองค์กร ความดีที่อยากทำและคุณธรรมเป้าหมายคือ การดำเนินงานทุกกิจกรรมตามประกาศเจตจำนง พอเพียงมีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ซึ่งทุกคนถือปฏิบัติเป็นกติกาขององค์กร เพื่อนำหลักคุณธรรมมาพัฒนา เกิดสังคมคุณธรรมที่มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยไปใช้ในการดำรงชีวิต สร้างสิ่งดีงามเกิดขึ้นเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป สำหรับกิจกรรมที่โดดเด่นได้แก่ การรณรงค์วันส้วมโลก และต่อยอดเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาส้วมวัด สร้างนักบริบาลสุขาทั่วประเทศ การมอบชุด ATK สนับสนุนการท่องเที่ยวและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง การรับบริจาคลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเพื่อมอบให้น้องๆ ศูนย์พัฒนาเด็กพิเศษวัดห้วยหมู ราชบุรี ไปประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ พวงหรีด หมวกและแจกัน สร้างคุณค่าจากขยะ และกิจกรรมดีๆอีกมากมายที่สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการสร้างพลังบวกให้เจ้าหน้าที่ด้วยการจัดกิจกรรมคัดเลือกบุคลากรดีเด่น เพื่อยกย่องบุคคลที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรมประจำหน่วยงาน การมอบรางวัลพิเศษสำหรับผู้มีผลงานวิชาการ ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ ผู้บริหารให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ให้คำแนะนำวิธีคิด ทำให้เกิดขวัญกำลังใจ ข้ามพ้นอุปสรรคในสถานการณ์โควิดที่ห้ามรวมกลุ่ม แต่สามารถร่วมกิจกรรมเป็นการบริจาคของ การต่อยอดจิตอาสาพัฒนาส้วมวัด ผ่านเครือข่าย สิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมคือ เจ้าหน้าที่มีความสุข ได้สร้างสรรค์ผลงานวิชาการสู่งานประจำ บนพื้นฐานความมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สร้างรอยยิ้ม ด้วยความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างสรรค์และขยายผลงานสู่สังคม เพื่อความยั่งยืน เพราะความดีต้องช่วยซึ่งกันและกันโดยไม่จำกัดรูปแบบ
สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อม องค์กรคุณธรรม รู้รักสามัคคี เฮ้